สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่สดใส วันนี้แม่หน่อยเอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากค่ะ เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากกันทุกมื้อค่ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหม เสียงนกฮ้องค่ะ บรรยากาศยามเช้าเป็นบรรยากาศที่สดชื่น ตื่นเช้ามาจะได้ยินเสียงนกร้อง เสียงไก่ขัน นั่นเพื่อนๆได้ยินเสียงไก่ขันมาค่ะบ้านแม่หน่อย อ่า ก็เลยเอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากเพื่อนๆค่ะ บางคนอยู่ในเมืองเนาะค่ะเนาะอาจจะไม่ได้ยินเสียงไก่ขันกับเสียงนกฮ้อง อืมเป็นเสียงธรรมชาติค่ะ ตื่นเช้ามาสดชื่นขึ้นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆตื่นแต่เช้าแม่หน่อยจะเป็นคนชอบตื่นแต่เช้าหนึ่งแหละตื่นเช้ามาหุงหาหุง มาหุงหาอาหารทำกับข้าวสองมาฟังเสียงนกสามมาฟังเสียงไก่ขัน มันเป็นธรรมชาติอีหลีเด้ค่ะ ธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงาม อันใดก็สู้ธรรมชาติบ่ได้ ทุกคนตื่นกันหรือยังเนาะเนาะอ่าทุกคนอาจสิว่าอ้าวแม่หน่อยมาตื่นแต่เช้าแท้ตื่นเช้าค่ะเป็นคนชอบตื่นเช้าแต่ไหนแต่ไรแล้วแม่หน่อยไม่เคยตื่นสายมื้อใดตื่นสายก็คือป่วย <laughs> จะเป็นจั่งซี้เด้ค่ะ จะเป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะว่าหน้าที่แม่บ้านเนาะค่ะยามเช้าก็ต้องหุงหาอาหารให้ลูกให้เต้าให้สามีกิน อันนี้คือหน้าที่แม่บ้านพ่อกับแม่สอนมาแต่ปุตะปูอีหลีเด้ค่ะ แต่คุมื้อเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะเด็กน้อย จะจะบ่คือเราสมัยก่อนเด้ค่ะ สมัยก่อนพ่อกับแม่ว่าเออเป็นแม่ย่าแม่หญิงต้องรู้จักเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานนึ่งข้าวนึ่งน้ำสมัยก่อนน่ะพ่อกับแม่จะบอกเฮ็ดนำพ่อนำแม่เด้ค่ะถึงพ่อกับแม่ว่าเอ้าถ้าไปเฮ็ดนำพ่อนำแม่คันผู้ใดเฮ็ดให้พ่อกับแม่เสียใจ อ่า มันสิตกมรกพู้นเดะคันไผเฮ็ดให้พ่อกับแม่มีน้ำตามันเป็นบาป เชื่อไหมว่าแม่หน่อยไม่เคยเลย เหนื่อยเหนื่อยก็ต้องทนก็อดเอาเพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นสอนมาซั้นย้านเดะค่ะย้านย้านสิ่งนั้นบ่รู้ว่ามันสิมีบ่มีแต่ก็ย้านไว้ก่อน คือพ่อกับแม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆแล้ว เด็กน้อยสมัยคุมื้อนี้บ่ปานใดเดะค่ะตั้งแต่ว่าในบรรดาลูกลูกแม่หน่อยแม่หน่อยจะมีแต่ลูกชายเออแม่หน่อยได้ลูกชายสี่คนแต่ผู้ชายหมดเชื่อบ่ว่าเพื่อนๆ <laughs> ก็บอกผู้ชายไม่ได้เวียกเพิ่นว่าเพื่อนๆลูกชายแม่หน่อยนั่นได้เวียกมันขึ้นอยู่กับเราอบรมค่ะเพื่อนๆแม่หน่อยก็อบรมเอาว่าหนึ่งเจ้าของเป็นผู้ชาย อันแม่เป็นแม่หญิงเจ้าของเป็นผู้ชายอย่ากินแฮงผู้หญิงแม่หน่อยก็สิบอกแม่หน่อยก็สิบอกก็สิสอนว่า อ่าซึ่งถ้าถ้าแม่แก่แล้ว ใครจะมาทำงานบ้าน แม่แม่หน่อยก็สิสอนลูกว่าให้ให้กวาดบ้าน ให้ถูบ้าน ให้ล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ลูกชายแม่หน่อยเฮ็ดเป็นหมดเพื่อนๆมีสิ่งเดียวที่ทำไม่เป็นคือซักผ้า <laughs> ลูกชายแม่หน่อยซักผ้าบ่เป็น คิดบ่ ลูกชายแม่หน่อยซักผ้าไม่เป็นนะคะ <laughs> อันนี้เว้าเรื่องครอบครัวเจ้าของดอกบ่ไปพาดพิงครอบครัวผู้อื่นรีดผ้าก็บ่เป็นหัดเด้ค่ะแม่หน่อยบ่แม่นว่าหัดหัดหัดให้ลูกให้เต้า <laughs> แต่เฮ็ดบ่เป็นนอกนั้นทำเป็นหมดมานี่ก็เลยว่าเออก็ดีก็โชคดีอยู่ที่เราได้ลูกชายแต่สุดสุดท้ายก็สุดแล้วก็ขึ้นแต่เฮาหัดนะคะเราหัดเราพยายามหัดลูกเราให้ช่วยเหลือตัวเองสมมติว่าถ้าแม่ไม่อยู่แล้วตัวเองจะได้ทำเป็นทุกอย่างใช้แม่หน่อยก็โอเคทีนี้ก็แบ่งเบาภาระแม่ได้หลายอ่าได้หลายค่ะประมาณนั้นก็เลยก็เลยนี่แหละมีที่มาของว่าตื่นเช้าคือเราเป็นแม่เราไม่อยากให้ลูกเราลำบากเนาะค่ะ แม่หน่อยสิบ่เว้าเรื่องครอบครัวผู้อื่นเพราะว่า มันไปพาดพิงถึงคนอื่นแต่เว้าเรื่องครอบครัวเจ้าของถ้าถามว่าทุกคนก็บ่สมบูรณ์แบบบ่ค่ะแต่สิ่งที่สมบูรณ์แบบก็คือตื่นเช้ามามา มาสูดอากาศบริสุทธิ์โอโซนนะคะเพื่อนๆเห็นบ่แม่หน่อยมาสูดบริการโอโซน <laughs> เพื่อนๆมีความสุขหลายเลยค่ะเห็นบ่คะเพื่อนๆมีความสุขมากเลย ในการชมบรรยากาศ <laughs> หมดแนวเว้าแล้วเด้จักสิเว้าหยัง <laughs> คือตอนนี้พยายามว่าลงคลิปยาวเด้อค่ะเพื่อนๆสิลงคลิปยาวก็เลยจักเว้าหยังแหน่ <laughs> ฟังแหน่บ่ฟังแหน่ก็อดเอาโลดเด้อค่ะเด้อ <laughs> แม่หน่อยคิดฮอดคุคนเด้อค่ะเด้อแม่หน่อยคิดฮอดทุกคนอาจจะไม่เต็มที่สำหรับเพื่อนๆแต่แม่ แม่หน่อยอาจจะอาจจะไม่เต็มที่สำหรับเพื่อนๆแต่แม่หน่อยก็เต็มที่ทุกคนเด้อค่ะอาจจะไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงบ้านเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อแม่หน่อยเอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากค่ะ เมื่อไกลเฮียงได้ยินเสียงนี่ค่ะเบิ่งนั่น เสียงมาจากตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เสียงมาจากตรงนี้เองนี่คือเสียงนกค่ะนกหลายหลายเลยค่ะอยู่หม้องนี้นกหลายคือกันนี่แหละค่ะคือเสียงมาจากตรงนี้ ต้นไม้หน้าบ้านแปลกบ่เพื่อนๆนกทำไมมาอยู่ในบ้านทุกคนแปลกไหมคิดคือแม่หน่อยบ่ แต่ก่อนไม่ได้ยินดอกเสียงนกจั่งซี้สมัยก่อนไม่ได้ยินต้องเข้าไปในป่าเข้าไปในโคกในป่าจะได้ยินแต่ตอนนี้ได้ยินเสียงอยู่หน้าบ้านต้นไม้ต้นนี้นกหลายหลายบ้านเป็นพันๆตัวนี่แหละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยามมื้อแลงแม่หน่อยถ้ามีโอกาสสิถ่ายให้เบิ่งยามมื้อแลงมันบินมานอนแหม มันบินมานอนบัดนี้บางเทื่อยามเช้าอยากถ่ายเพื่อนๆเบิ่งตอนมันบินออกก็ด้วยเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ต้องมีสักวันมันบ่ทมจังหวะกันจักเที่ยเด้อค่ะตอนมีแต่เห็นบนท้องฟ้าบนท้องฟ้านี่แหละนกมันจะบินมาแต่ท้องฟ้าเวลาเราส่องกล้องไปมันก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นมัวๆเด้ค่ะนี่แหละค่ะที่มาของเสียงนก <laughs> ดีอยู่เด้อค่ะบ้านแม่หน่อยมีเสียงนกเสียงไก่ขันเสียงไก่ขันก็อยู่ตรงนู้นบ้านตาทอง เสียงไก่ขันแต่บ้านแม่หน่อยบ่มีหยังดอก <laughs> มีแต่บ้านโคโลนบ้านแม่หน่อย <laughs> ไม่มีเสียงอะไร <laughs> มีแต่บ้านโคโลน บ้านแม่หน่อยติดถนนเลยค่ะบางคนก็สิว่าเอ้าเจ้าคือบ่ปลูกผักปลูกหญ้ามันไม่มีที่ปลูกนะคะเพื่อนๆหน้าบ้านเราปลูกผักปลูกหญ้าบ่ได้เด้ค่ะ แม่นปลูกก็บ่กล้ากินย้านหมามาเหี่ยวใส่ บ่กล้ากิน ไม่กล้ากินค่ะอ่าเพราะเพราะว่าหยังว่าติคือ ก็ถามว่าแต่ก่อนก็บ่ทันสมัยเลยค่ะแต่ก่อนแถวนี้ก็เป็น เป็นดินหมดเด้ค่ะนี่หน้าบ้านแม่หน่อยก็เป็นก็ปลูกผักปลูกหญ้าแต่ก่อนมีรั้วล้อม เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดข้างขึ้นเนาะค่ะเฮ็ดรั้วล้อมบาดที่นี่เดี๋ยวนี้มันทันสมัยสิว่าทันสมัยก็แม่นเพราะว่าเป็นปูนหมดเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมบ้านคนอื่นก็เป็นปูนหมดบาดที่นี่ปึ๊บเฮาสิเฮ็ดรั้ว ล้อมคือสมัยแต่กี้ มันก็บ่ได้ที่จริงมันก็ทำได้อยู่แต่ด้วยที่ว่าบริบทหน้าบ้านเรามันเป็นจังซี่บัดนี้หม้องนี้ก็สิ บ้านแม่นก็มีหม้องจอดรถเด้ค่ะหม้องนี้ก็เลยปลูกผักปลูกหญ้าบ่ได้ก็เลยใช้จอดรถประมาณนั้นค่ะเพื่อนๆก็เลยใช้เป็นที่จอดรถเห็นบ่เพื่อนๆถ้าบ้านฝั่งตาทองบ้านนู้นเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าได้อยู่เพราะว่าเนื้อที่เพิ่นเยอะบัดนี้บ้านแม่หน่อยเนื้อที่บ่หลายเบิ่งโลดหม้องนี้ก็เป็นหม้องจุด จอดรถของลูกชายเข้าไปหันก็เป็นได้บ้านแม่หน่อยสิให้เบิ่งนี่แหละค่ะที่มาของคำว่า ปึ๊บเข้ามาจั่งซี้ก็เป็นหม้องเป็นปูนไหมค่ะเป็นปูนบาดทีนี้ถ้าเราสิเอาอัน มาปลูกผักปลูกหญ้าปลวกค่ะปลวกหลายหลายปลวกบ้านแม่หน่อยขึ้นไปก็เป็นตาเฮียนไหมค่ะเอาเพื่อนๆก็เบิ่งโลด ปลวกหลายค่ะก็เลยบ่บ่เอาบ่ บ่เอาดินเอาหยังอืม ปลวกแฮงแฮงค่ะบ้านแม่หน่อยปลวกปลวกหลายปลวกแฮง ก็เลยเป็นที่มาของว่าเอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากค่ะเพื่อนๆสวยงามมากฟังเสียงนกเสียงกาเสียงนกร้อง <laughs> ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะหน้าหนาวแล้ว รักษาสุขภาพด้วยค่ะหน้าหนาวแล้วหนาวแล้ว ถามว่าตอนนี้อากาศบ้านแม่หน่อยเย็นไหมเย็นตอนนี้กำลังเย็นสบายค่ะตอนเช้าท้ายนี้ก็บ่มีหยังค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปแม่หน่อยขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจขอบคุณที่มาส่งพลังบวกทุกคนขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขคิดสิ่งใดขอให้ได้ดั่งสมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ เพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ